อย่าทำตัวแบบนี้อีกนะแม่ขอร้อง
ลำทำอะไรแม่
ยังจะมากวนประสาทแม่อีก นี่ถ้าแกไม่อยากช่วยคุณพิงยกกระเป๋าเนี่ย เพราะว่าแกปวดท้องแม่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่แกควรพูดจาให้มันดีๆหน่อยและก็ไม่มีสิทธิ์ไปเอ่ยปากให้คุณลือทำแทน
เมื่อก่อนลำอาจจะไม่มีสิทธิ์นะแม่ แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนกันแล้วล่ะแม่
ทำไมจะไม่เหมือนกันฮะ หรือแกบอกว่าแกเรียนจบแล้วไม่ต้องใช้เงินของคุณลือถ้าแกคิดแบบนั้นนะแกคิดผิดแกจะไม่เจริญยังไงคุณลือเขาก็มีบุญคุณ ถึงแกเรียนจบแล้วแกก็ยังอยู่บ้านเขาในฐานะที่แกเป็น
ถ้าแม่จะบอกว่าในฐานะที่เราเป็นแค่ลูกจ้างเนี่ย แม่ก็เป็นไปเถอะ แต่ลำไม่ใช่
แกไม่ใช่คนใช้ แต่แกเป็นลูกคนใช้ ทำไมแกทำอย่างนี้ไอ้ลำ
ลำเกลียดอะแม่ ลำเกลียดเขาว่าเจียมตัวเกินไป เพราะคำนี้มันทำให้ลำต้องทนเห็นของของลำเป็นของคนอื่นลำเกลียดลำไม่อยากได้ยิน
แกไม่อยากได้ยินแกก็ต้องฟังยังไงแกก็ต้องฟังแกต้องเข้าใจเข้าใจไหมฮะ มันเป็นความจริง แม่เป็นคนใช้แม่ทำงานแลกเงินแม่เลี้ยงแกมาด้วยตัวของแม่คนเดียวเนี่ยจนแกโตขนาดนี้อ่ะ แกควรภูมิใจในตัวแม่ไม่ใช่มาเกลียดอาชีพแม่
ก็เพราะอาชีพแม่นี่แหละที่ทำให้ลำโดนคนอื่นดูถูกแม่รู้ไหม แม่รู้ไหมว่าเวลาไปเรียนอะ พอทุกคนรู้ว่าลำอะเป็นลูกคนใช้เขาทำยังไงกับลำรู้ไหมแม่ ทุกคนแกล้งเอาขยะมาทิ้งที่โต๊ะลำทุกวัน ล้อลำบ้างแกล้งลำบ้าง ขนาดลำอยู่ที่มหาลัยอะแม่ เขายังไม่เลือกคบลำเลยจนลำต้องโกหกว่าลำอะมีบ้านมีบ้านที่รวยเป็นลูกคนรวยเขาถึงจะคบลำนะแม่
ก็ไปทำอย่างนั้นทำไมช่างพวกมันสิ คนที่คบคนด้วยเปลือกแบบนั้นน่ะไปแคร์ไปสนใจมันทำไม เขาไม่คบเราแล้วก็ดีแล้วไงลำดีแล้ว
แม่ก็พูดได้สิเพราะแม่อยู่แต่ในบ้านกับครัวอย่างเดียวชีวิตแม่มีอยู่แค่นี้ แต่ชีวิตลำไม่ใช่แม่ ชีวิตลำมันต้องไปไกลมากกว่านี้ ลำไม่ยอมทนอยู่ในห้องห้องนอนขนาดเท่ารังหมาแบบนี้ไปตลอดชีวิตหรอกแม่
แกกำลังดูถูกแม่
กันแม่ก็เลิกห้ามโน่นห้ามนี่สักที ถ้าแม่พอใจกับชีวิตแบบเนี้ย แม่ก็ทำไปเลย แต่ว่าลำไม่พอใจ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยถลนลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมผ่านแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่